ทุกคนวันนี้พาไปจัดเซ็ตสำหรับทาสแมวมือใหม่กันจ้า งบไม่เกิน1ใบเทา จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ไม่ต้องห่วงเลยจ้า ครบจบที่นี่เลย ไปโซนของใช้กัน นี่เลยชามใส่อาหาร เอาแบบ2ช่อง ใส่ได้ทั้งน้ำใส่ได้ทั้งอาหารเลย2กระบะทราย ขอเลือกเป็นแบบเปิด น้องจะได้กลบถนัดถนัด อย่าลืมทรายด้วยนะ มีหลายกลิ่นเลือกตามใจชอบได้เลยจ้า ของเล่นขาดไม่ได้เลยนะ เอาไม้ตกแมวไปฝากสักหน่อย ชวนออกกำลังกายจะได้ไม่อ้วนด้วย ไปต่อกันที่อาหารเม็ดเลยจ้า เลือกอาหารที่เหมาะกับอายุของน้องแมว แล้วก็อย่าลืมเรื่องคุณภาพที่จะช่วยเรื่องสุขภาพของน้องด้วยนะ อันนี้ขอแถมหน่อย รางวัลคนเก่ง ขนมหรืออาหารเปียกเอาไว้ให้น้องแมวเป็นรางวัลนะ ครบแล้วจ้า งบ1ใบเทา ไหนลองมากดเครื่องคิดเลขกันดู ใช้งบไปเท่าไหร่กันแน่ ได้ของมาเต็มคันรถขนาดนี้ โอ้โหทุกคน 985 บาท 1,000 มีทอนจริงๆ ได้ของกลับบ้านครบเลย เรื่องแมวแมวขอให้บอก สนใจเรื่องไหนกัน เมนไม่ได้เลยนะ